เปิดบ้าน ไมค์ ภัทรเดช เคยไร้เงินเหลือศูนย์ บาท เดินเข้าวงการเกือบต้องเอาตัวเขาแลก เปิดบ้าน ไมค์ ภัทรเดช ครอบครัวแยกทางจากลูกเศรษฐีเหลือเงินศูนย์ บาท ใครจะไปรู้ว่าเบื้องหลังกว่าจะมาเป็นไมค์ ภัทรเดช พระเอกชื่อดังได้นั้นเขาต้องเจอเรื่องราวอะไรมาบ้าง ล่าสุดเกือบไม่มีพระเอกชื่อไมค์ ภัทรเดช ทางช่อง YouTube เจ้าตัวก็ได้มานั่งเปิดใจเผยเรื่องราวก่อนเข้าวงการให้ฟังว่า เริ่มจากตั้งแต่เด็กเขาโตมาด้วยหน้าตาที่ใช้ได้จริงๆ แล้วนิสัยของไมค์เป็นคนขี้อาย และไม่ได้อยากเป็นดารา จนอายุ สิบหก ไปประกวดดัชชี่บอยได้ที่หนึ่งของภาคอีสานแล้ว มาประกวดที่กรุงเทพได้ที่สาม และได้เข้ามาอยู่ในสารระบบของวงการบันเทิงพักหนึ่ง ก็มาเจอเรื่องราวที่มันไม่ใช่ ตอนนั้นอยู่ม ห้า ก็เลยตัดทิ้งไปเลยก็กลับไปเรียนหนังสือที่จีน จนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีไม่เอาแล้ววงการนี้ ซึ่งชีวิตที่เติบโตมาของไมค์เขาบอกว่าเป็นชีวิตที่อิสระมากครอบครัวมีธุรกิจ และฐานะค่อนข้างดีใช้เงินอิสระ แม่โอนให้ตลอดจนเกิดเรื่องราวไม่คาดฝันขึ้น กับครอบครัวมีครั้งนี้แม่โอนช้าไปหนึ่งอาทิตย์ เลยโทรไปถามแม่ว่าเกิดอะไรขึ้น แม่ก็บอกว่าแม่ไม่มีเงินล้มละลายเพิ่งเลิกกับพ่อเพิ่งหย่ากันแม่คงกลัวว่า ผมจะเครียดแต่ผมบอกแม่ว่าไม่เป็นไร เทอมแรกมีสอบชิงทุนผมสอบได้ได้เงินเดือนละ ห้าพัน ผมใช้เดือนละ ห้าพัน ก็ได้ก็บอกให้แม่ดูแลตัวเองเดี๋ยว ผมกลับไปผมจะดูแลแม่เอง เป้าหมายเดียวในชีวิตตอนนั้น คือผมจะต้องดูแลแม่ผมให้ได้หลังจากกลับมาประเทศไทย ก็มีผู้แนะนำให้รู้จักกับคนคนหนึ่งที่จะพาไปสู่ดวงดาวเป็นผู้จัดการดาราใหญ่ตอนนั้น ก็คิดว่าใกล้ถึงฝันแล้ว แต่พอไปเจอพี่เขาวันแรก ให้เราไปรับที่ห้างที่พาดาราเขาไปทำงานพอรับเขาไปส่งโรงแรมก็ช่วยเขาขนของไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นปีสี่พอขนของเสร็จก็จะกลับแต่เขาชวนให้ไปคุยกันก่อนเขาก็ขอให้ผมถอดเสื้อเขาขอดูหุ่น จะเป็นดารารูปร่างต้องเป็นยังไง เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เป็นจุดทำให้ไมค์ตัดสินใจว่าจะไม่เป็นดาราแล้ว เลยเปลี่ยนความฝันไปเป็นนักธุรกิจ